ก็สวัสดีครับผม ก็สวัสดีกับบรรยากาศในช่วง บ่ายๆเหมือนเดิมฮะ ถือว่าร้อนครับผมในช่วงนี้ครับผม ก็จะออกไปข้างนอกฮะ หาอยู่หากินครับผม ก็ไปลุ้นนำกันครับผมวันนี้ยามจะ พาทุกๆคนนั่นไป หาอยู่แนวกินกันแนวใดครับผม เพราะว่าอุปกรณ์ผมก็ได้เสียมครับผม ได้เสียมเนาะผมเนาะ แล้วก็ถุงตะไคร้ครับผม แล้วก็มีขวดน้ำขวดหนึ่งอยู่ที่หน้ารถครับผม ก็เอาเตรียมไว้เพื่อ อ่าหิวน้ำนะผมว่าตอนนี้อากาศอากาศถือว่าร้อนมากเลยครับผม ก็คิดว่า สิออกไปจักแป๊บหนึ่งฮะ เพราะว่าก็ท่านจะกินข้าวเช้าแล้วครับผม ก็ไปติดตามด้วยกันครับผมว่านิยามจะพาไป ในแนวไหนครับผม ไปด้วยกันครับผม ไปครับผม ก็จะพาทุกคนครับผม ไปดูว่าวันนี้นิยามจะพาทุกคนไป หาอะไรครับผม ตรงนี้ก็ไม่ได้ห่างไกลจากบ้านเลยนิยามเลยนะครับผม ไม่น่าเกินสองร้อยเมตรนะผม โอเคครับผม ถึงแล้วครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาตลอดตลอดครับผม น้องน้ำน้องนี่ผมเคยมาครั้งหนึ่งนะฮะ ไม่มีน้ำเลยครับผม ดูเขาเอ่อล้นขึ้นมาฮะ ไปครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าสิได้บ่ครับผม ถ้ามีคนมาหาก่อนก็คงจะ แย่เลยครับ เนี่ยหนองน้ำตรงเนี้ยผมเคยมาครั้งหนึ่งนะ ผมเคยพาหลายๆคนมาครั้งหนึ่งครับผมตรงนี้ ไม่มีน้ำสักหยดเลยนะครับผม แต่ผมได้มาครั้งนี้อีก ดูน้ำเต็มเลยฮะ มันน่ามาใส่เบ็ดเหลือเกิน สายตาผมก็สอดส่องสอดส่องไปเรื่อยๆครับผม ฝั่งนั้นเดินไม่ได้เลยครับผม ตอนผมมาครั้งนั้นฝั่งนั้นผมเดินได้นะ แต่ตอนนี้ผมต้องเดินอีกมาเดินอีกฝั่งหนึ่งครับผม สิ่งที่เราตามหา สิ่งที่นิยามตามหาจะได้ไหมครับ ไปดูด้วยกันครับผม โอ้ลมแรงมากเลยครับผม ในช่วงที่วันที่ผ่านมาฮะดูกิ่งไม้หักเลยฮะ ผมไม่ได้ออกมาฮะ ตรงจุดนี้ถือว่าพอสมควรเลยนะครับผม น้ำท่วมขึ้นเอ่อเลย แล้วจะได้ไหมเนี่ย ไปครับ ไปดูสิ่งที่เราตามหาฮะ อะแฮมอะแฮม มีไหมเนี่ย มันจะมีไหมเนี่ย ตอนนี้ทุกคนรู้ยังครับผมว่านิยามพาทุกคนมาหาอะไรครับผม เอาเห็ด เห็ดอะไรครับผมนะ อ่ะมุดฮะ มุดแล้วก็มุด โอ้ได้แล้วครับผม โอเค นี่ไงฮะหน่อแรกของเรา ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมหาภาพมันตะกุตะกัก ไม่ค่อยโอเคครับผม นี่ไง สวยๆครับ มีหลายครับผมเนี่ย กอนี้ได้สามอันแล้วผมเนี่ย ได้แล้วครับผม สามอันฮะ ไปต่อฮะ โอ้ รกมากเลยครับผม มีร่องรอยมาหาอยู่นะครับแต่ว่านานแล้วนะที่ดูแล้วนะ เนี่ยรอยเขาสับไปครับผม แต่ก็เลือกสับหน่อยใหญ่ด้วยนะเอาไป นั่นครับหน่อหนึ่งสองหน่อฮะสามหน่อครับผม โอเคโอเค ก็ถือว่า เอาเฉพาะแค่ อยู่ในอยู่ในป่าก็ถือว่า ตั้งขากล้องยากครับผม สามหน่อครับผม ไปเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับผม กล้องเหงื่อแตกฮะ กลับมาแล้วครับผมพี่น้อง ว่าค่อยได้แล้วครับผม เอ่อมันมีร่องรอยค้นหา ออกไปก่อนครับผม หรือว่ามีร่องรอยค้นหาออกไปก่อนครับ เหงื่อแตกเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ก่อไฟก่ออย่างไรแล้วผมเนาะ นี่ครับผม ได้แค่นี้ครับ <laughs> เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนครับผม เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนครับ โอเคใช่ไหมครับผม ก็คงสิต้มครับผม โอเคครับผม ก็ล้างมาที่เรียบร้อยครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินครับผมพี่น้องครับผมเหงื่อแตกฮะ ในการต้ม ผมเป็นคนที่ ไม่ชอบกินขมนะผมเนาะ ก็อาจจะต้มเวลาที่น้ำเดือดแล้วก็มันสุกประมาณอยู่สามน้ำฮะอันนี้ก็แล้วแต่ละคนครับผม แล้วผมก็มาจำได้ว่า แม่เขาชอบใส่กะปิเวลาที่ต้มกับหน่อไม้ฮะ จะทำให้ลด ความขม ของหน่อไม้ลงได้ครับผมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วผม ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็เป็นแรงใจให้กับ Niyam ในหลายๆคลิปในทุกคลิป ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งรูป subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับ Niyam Khnthiban ในการทำคลิปต่อไปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับผม